สวัสดีจริงๆไม่ใช่เลย
ก็ไม่มีอะไรค่ะวันนั้นพี่เนื่องจากว่าลูกสาวคนโตก็จะมีพิธีแต่งงานในต้นเดือนมีนานี้นะคะแล้วก็ช่วงก่อนพี่ก็มัวแต่ยุ่งกับเรื่องของการหาเสียงนะคะก็เลยไม่ไม่ไม่มีเวลา ก็พอเสร็จเรียบร้อยก็ไป ปวารณารับศีลนะคะที่วัดเนื่องจากว่าได้ขอเอาไว้ที่วัดบุญนาคที่ต่อองค์พระเจ้าสองสีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันก็เดินทางพาลูกไป ไปเรียนเชิญญาติผู้ใหญ่นะคะที่กรุงเทพ ก็ประมาณ สองสาม ท่าน และหลังจากนั้นก็เลยได้เดินทางเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทย เพราะว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เป็นผู้กำกับดูแลในส่วนของอบจ.ในส่วนของท้องถิ่นทั้งหลายค่ะทั่วประเทศก็รู้จักคุ้นเคยกันก็เลยไปเรียนเชิญผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอกับท่านรัฐมนตรีนะคะท่านรัฐมนตรีว่าการท่านก็เมตตาค่ะแล้วก็ได้เรียนเชิญท่านมาที่ ในงานด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็ได้ขอโอกาสในการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของจังหวัดเชียงรายเมื่อครั้งที่เกิดอุทกภัยที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเยียวยาค่าล้างโคลน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายผู้ประสบภัยหลายคนค่ะที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาในส่วนตรงนี้นะคะจากทางรัฐบาลแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น ถนนนะคะสาย บ้านฟาร์มเมืองนินนะคะที่ชำรุดจาก น้ำท่วมที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งสะพานต่างๆนะคะที่เสียหายเช่นในส่วนของที่บ้านปังค่าตำบลตับเต่าอำเภอเทิงแล้วก็ในส่วนของเวียงแก่นนะคะก็อีกสองสะพานซึ่งขณะนี้ก็เป็นเพียงสะพานชั่วคราวซึ่งรถบรรทุกหนักรถที่ไปขนถ่ายสินค้าทางการเกษตรก็ไม่สามารถขนผ่านไปได้นะคะก็ที่ผ่านมาพี่ในช่วงที่เป็นนายกก็ได้ให้ทางเครื่องจักรอบจ.ก็ไปปรับทำเป็นเส้นทางทางเลี่ยงชั่วคราวไปแต่ ทางเลี่ยงชั่วคราวเนี่ยทำไปบนบนเส้นทางที่ที่ข้ามผ่านแม่น้ำ ถ้าประมาณเดือนพฤษภาถ้าเข้าฝนเข้ามาเนี่ยเส้นทางนี้จะใช้ไม่ได้ก็จะเกิดปัญหากับประชาชนซึ่งโครงการต่างๆดังกล่าวนี้หรือแม้กระทั่งในส่วนของฝายที่ทะลุที่ในพื้นที่ตำบลริมกกค่ะที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลริมกกตำบลรอบเวียงและในเขตอำเภอเมืองนี่ด้วยนะคะเส้นทางของน้ำต่างๆที่ยังเกิดปัญหาในเรื่องของเหมืองฝายต่างๆที่ชำรุดเสียหายและโครงการต่างๆเหล่านี้ได้ยื่นขอต่อทางรัฐบาลไปตอนที่มีครม.สัญจรแต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆก็เลยได้นำเรียนในเรื่องของความเดือดร้อนตรงนี้ให้กับท่านรัฐมนตรีนะคะซึ่งท่านก็เมตตามากๆนะคะท่านก็เลยอพอทราบข่าวท่านก็เลยบอกว่าอีกประมาณ อาทิตย์หน้าท่านอาจจะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายมาตรวจราชการแล้วก็มารับฟังปัญหาความเดือดร้อนแล้วก็จะหาแนวทางแก้ไขให้กับประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายท่านก็ยัง พูดเล่นนะคะว่าไม่เจอกันนานนะคะแล้วก็ นี่ก็เลยช่วงปีใหม่ช่วงตรุษจีนมาแล้วก็เลยได้ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กับท่านไปด้วยค่ะ
นะครับว่ายังเป็นพรรคอิสระอยู่ครับผม
แน่นอนค่ะพี่ปัจจุบันนี้พี่เป็น ไม่ได้สังกัดพรรคใดๆที่ผ่านมาสี่ปีพี่ก็ไม่ได้สังกัดพรรคใดๆแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของพรรคการเมืองใดๆด้วยนะคะแล้วพี่ก็เห็นว่านี่แหละค่ะก็คือความที่ผู้บริหารที่ปราศจากความครอบงำหรือปราศจากที่มีความเป็นอิสระเนี่ย เวลาเกิดปัญหาความเดือดร้อนเราก็สามารถที่จะไปขอรับการช่วยเหลือจากในส่วนของกระทรวงทบวงกรมซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะในส่วนของรัฐบาลเองก็เป็นรัฐบาลผสมมาจากในหลายๆพรรคการเมืองด้วยกันแล้วก็จะอยู่ในหลายๆกระทรวงเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่พี่ไปพบที่กระทรวงมหาดไทยแล้วซึ่งเป็นกระทรวงต้นสังกัดที่กำกับดูแลเนี่ยหลังจากนี้ก็จะไปที่ในส่วนของกระทรวงเกษตรเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ภาคการเกษตรในเรื่องของเศษซากวัชพืชที่จะต้องมีการทำงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเผาไหม้ต่างๆไปในเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยคงจะต้องเดินทางเข้าไปนะคะถ้าได้วันนัดแล้วเนี่ยเพื่อไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่ป่าการพัฒนาพื้นที่นะคะการแก้ไขไฟป่าหมอกควันต่างๆหรือในส่วนของกรมเจ้าท่าต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งในส่วนของกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ได้ทำตารางเอาไว้อะค่ะว่าจะไปพบที่ไหนบ้างซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นปัญหาที่ค้างคามานานละเรื่องของไฟป่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เรื่องของปัญหาเรื่องของน้ำท่วมและการแก้ไขปัญหา ซึ่ง สี่สิบห้า วันที่มีการเลือกตั้งมาก็ถือว่าเป็นช่วงที่ล่าช้ามาละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในห่วงนี้เมื่อพี่ได้รับโอกาสได้รับฉันทามติจากประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายพี่ก็ขอโอกาสในการเดินทางไปประสานงานเลยเพื่อเตรียมนะคะแล้วหลังจากที่ได้รับการรับรองแล้วเราก็จะเดินหน้าทำงานทันทีนะคะทั้งนี้ก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกคนค่ะขอให้มั่นใจในตัวพี่ขอให้เชื่อมั่นในตัวพี่และที่สำคัญค่ะพี่จะพัฒนาเชียงรายพี่จะแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะมีเรื่องราวใดๆก็ตามวันนี้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งมาแล้ว พี่อยากเห็นจังหวัดเชียงรายมีความรักมีความสามัคคีไม่อยากเห็นความแตกแยก ไม่อยากเห็นเรื่องราวไม่อยากมีเรื่องร้องเรียนไม่อยากสร้างประเด็นปัญหาต่างๆในจังหวัดเชียงรายอย่างอย่างเดียวที่อยากจะทำก็คือเรามาร่วมกันค่ะในการพัฒนาจังหวัดเชียงรายนะคะเรายังมีอีกหลายๆปัญหาที่รอการพัฒนาและแก้ไขอยู่นะคะก็ขอบอกยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะมั่นใจในตัวนกนะคะนกจะดูแลและพัฒนาจังหวัดเชียงรายอย่างดีที่สุดค่ะ
การยืนยันนะครับว่าท่านได้เป็นสมาชิกพรรคอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าไปดูใน Google นะคะ ปัจจุบันนี้พี่ไม่ได้สังกัดพรรคอะไรค่ะ มานานแล้วด้วยนะคะ ก็ยืนยันแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามปรามความคิดของใครได้นะคะ แต่ก็ยืนยันด้วยตัวเองนะคะ จากการทำงานผลงาน สี่ ปีที่ผ่านมา ความตั้งใจความมุ่งมั่นของพี่ พี่เชื่อว่าเสียงของประชาชนที่ให้โอกาสพี่ในวันนี้เป็นบทพิสูจน์ค่ะ ถึงความไว้ใจ เป็นบทพิสูจน์ถึงการทำงานของพี่ที่ผ่านมา ก็ขอโอกาสนะคะ ในการทำงานนะคะ โดยอิสระ และเป็นการทำงานเพื่อพัฒนาจังหวัดเชียงรายของเราอย่างแท้จริง พี่คิดว่าเรื่องราว ความแบ่งแยก การแตกแยก การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่ควรจะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงรายอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
กับภาพที่เผยแพร่ไปทางทางโซเชียลมันมาจากเพจของ เฟซบุ๊ก ของท่านอนุทินเอง
ใช่ค่ะ
ในนั้นพวกเขาท่านอนุทินระบุด้วยว่าเป็นเครือข่ายภูมิใจไทย ข้อความนี้กระทบกับเรามากน้อยแค่ไหน
ในส่วนของเรื่องนี้เนี่ย พี่เองเนาะ พี่เชื่อมั่นในตัวพี่เองอะ ว่าวันที่เราเข้าไป เราก็เข้าไปเพื่อไปเรียนเชิญท่าน แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดจานะคะ เกี่ยวกับปัญหาของเชียงราย และท้ายที่สุดท่านก็ได้แสดงความห่วงใยกับจังหวัดเชียงราย แล้วพร้อมที่จะลงมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดเชียงราย ซึ่งพี่ถือว่านี่เป็นข่าวดี และถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วย ที่มีผู้ที่เกี่ยวข้อง กระทรวงที่เกี่ยวข้อง และได้มารับทราบถึงปัญหาด้วยตนเอง และจะลงมาในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหา
ก็คิดว่าไม่มีกระทบ
ไหนๆก็ไหน
พี่ไม่ได้มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับ เห็นว่าทางทางฝั่งคู่แข่งเนาะ ก็ยังยังจะมีการร้องเรียนต่อเราไม่ตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า
พี่ พี่ไม่วิตกกังวล ในเรื่องของข้อมูลและความเป็นจริงนะคะ แต่ถ้าพี่จะวิตกกังวลก็คือการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง นะคะ
เรามีการวางแผนรับมือหรือเปล่าเรา
พี่คิดว่าก็ต้องให้ ในส่วนของกกต.ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ดำเนินการตามหน้าที่ไป แต่ถ้าพบว่ามีเรื่องใดที่ไม่ถูกต้องและไม่ตรงตามความเป็นจริง พี่ก็ต้องต่อสู้ละค่ะ
เห็นทางโซเชียลนี้ พูดยาวไปถึงใบแดง เราคิดว่าน่าน่าจะเคลียร์เคลียร์จุดนี้ได้ใช่ไหม
ในเรื่องของทางโซเชียลเนี่ยพี่ก็ว่าเป็นการคาดเดาเนาะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของการคาดเดาเป็นเรื่องของคำพูดแต่ว่าวันนี้พี่เองพี่ก็ยังไม่ได้รับเรื่องนะคะและที่สำคัญเนี่ย พี่สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวพี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะคะแต่ถ้าจะพยายามโยงให้มาถึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของบุคคลที่ต้องการจะโยงแต่ในความเป็นจริงเนี่ยจากการสอบถามไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวพี่ค่ะ